สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทุกท่านค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะแม่เพ็ญสิพามาเบิง การปลูกหอมแบ่ง หอมแบ่งเลยนะคะหอมแบ่งเลยในฟาร์มอินทรีย์ของแม่เพ็ญเนาะค่ะ คุณพ่อปลูกไปแล้วคุณเกือบจะเสร็จแล้วนะคะ แม่เพ็ญกำลังสิมาถ่ายทำเนาะค่ะเนาะนี่ก็ปลูกไป ตอนเช้าแล้วเปียงหนึงกินข้าวง่ายแล้วก็มาสู่อีกเปียงหนึงคุณนะ คุณค่ะ หอมแบ่งเลยนี่ก็เป็นหอมแบ่งที่ปลูกง่ายนะคะเพื่อนๆค่ะ ปลูกง่ายมากๆเลยในฟาร์มของแม่เพ็ญก็จะเป็นการปลูกไว้ แบบต่อเนื่องนะคะแบบต่อเนื่องเลย คือตอนแรกๆแม่เพ็ญ ชอบหอมชนิดนี้มากเลยนะคะเพื่อนๆมันคุ้มค่าในการปลูกแห้ง คือปลูกแล้วได้ต้นพันธุ์ขยายต่อปลูกได้ตลอดทั้งปี อีกอย่าง ดอกหอมเขาจะดอกใหญ่แล้วก็มีรสชาติหวานนะคะ ดอกใหญ่ดอกอ้วนมีรสชาติหวานแห้งเลยค่ะ เริ่มแรกแม่เพ็ญได้มานี่1 กิโลบ่ถึงดีนะคะได้ซื้อเพิ่นมาเนาะค่ะมักชอบเขาแห้ง เป็นแนวที่ว่ามันเป็นแนวทางที่ว่าเฮาปลูกแล้วมันสิมีรายได้ตลอดปีนะคะมีรายได้ตลอดปี ก็เป็นจังเพิ่นว่าอีหลีนะคะ <coughs> แม่เพ็ญ <coughs> ปลูกมานี่3 ปีแล้วเนาะค่ะ3 ปีแล้วนี่คือปีที่3ย่างเข้าปีที่4แล้วนะคะ ย่างแล้วเพราะว่าแม่เพ็ญได้มาช่วงนั้นมันเดือนกรกฎา ได้3 ปีนี่มันเข้าย่างปีที่4แล้วเนาะค่ะ ปลูกหน้านี้ก็งามปลูกหน้าร้อนก็งามปลูกได้ทุกฤดูกาลนะคะแม่เพ็ญจะบ่ให้ขาดฟาร์มเลยเนาะค่ะ คือได้ขายนะคะ ช่วงที่หอมแบ่ง ทั่วไปแพงๆนะคะแบบหอมแบ่ง ที่เขาเจ้าขายในตลาดเนาะค่ะเขาเจ้าขายแบบราคาแพงๆเป็นร้อยจังซี่นะคะตัวนั้นเป็นร้อย120ของแม่เพ็ญนี่สิได้ขายเป็นร้อยถ้าเขาขาย120ของเฮาสิได้ขาย100ถ้าเขาขาย60หอมแบ่ง หมู่ทั่วไปนั่นนะคะหอมแบ่งเลยแม่เพ็ญนี่สิได้50 บาท40 บาทก็ถือว่าดีนะคะถือว่า เป็นกำไรสูงสุดแล้วเนาะค่ะคือเขาปลูกง่ายนะคะเพื่อนๆค่ะ ปลูกง่าย อันนี้ให้คุณพ่อปลูกกอละ2 ต้นเลยเด้อค่ะ กอละ2 ต้นนะคะ2 ต้น3 ต้นก็มี เพิ่นปลูก อันนี้ตัดลกต้นพันธุ์ไว้ถอนไอ้นี่ต้นพันธุ์ไว้ ตั้งหลายมือแล้วเนาะค่ะหลายมือแล้วแต่เฮาบ่ได้ปลูกนะคะ บ่ได้ปลูกก็เลยเป็นงอๆจักหน่อยเจ็บใส่เข่งไว้ มีธุระเนาะค่ะก็เลยไป ทำธุระ ก็สิเป็นงอๆเดี๋ยวเขาก็เงยขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเขาก็เงยขึ้นมา เขาสิแพร่ออกเป็นกอใหญ่ๆเลยเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ สิแพร่ออกเป็นกอใหญ่ๆเลย เหมาะในการปลูกแห้งนะคะ เหมาะในการปลูกคือหนึ่งเฮาบ่ต้องซื้อพันธุ์ บ่ต้องซื้อพันธุ์เลยค่ะเฮาปลูกไว้ซื้อครั้งเดียวนะคะซื้อครั้งเดียวบ่แม่นว่าบ่ซื้อแม่เพ็ญก็ซื้อเพิ่นมาคือกันนะคะ ซื้อเพิ่นมาคือกัน ซื้อเพิ่นมาแล้วก็เอามาปลูกขยายไว้ งามแฮงเด้อค่ะนี่ตัวต้นพันธุ์นะคะต้นพันธุ์ก็อยู่ใกล้ๆเฮานี่แหละ นี่กอหนึ่งกอหนึ่งนะคะนี่ กอหนึ่งกอหนึ่งบักใหญ่เลยเด้อค่ะเบิ่งแม่เพ็ญสิถอนให้เบิ่งเด้อค่ะ โอ้โหลูกแทบจะบ่ขึ้น นี่ นี่ค่ะ นี่ก็สิถอนออกให้หมดเลย ทั้งเอาไปขายทั้งเอาไปขาย ทั้งปลูกนะคะนี่ ตอนนี้ขายได้ยูโร40 บาทแม่เพ็ญว่า โลหนึ่งน้อยเดียวเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ต้นเขาใหญ่ยาว ต้นงาม นี่ค่ะเป็นการปลูกที่ว่า คุ้มค่าแห้งเนาะค่ะคุ้มค่า มากๆอย่างต้นหอมทั่วไปที่เขาเป็นหอมแบ่งหอมแบ่ง ทางเหนืออย่างจังสันเนาะค่ะ ตัวนั้นต้องซื้อพันธุ์เขามาปลูกตลอดนะคะต้องซื้อพันธุ์มาปลูกตลอดเลย เพราะว่าเราเก็บพันธุ์ไว้เองก็ได้อยู่แต่บ่ ความงอกจะบ่ได้บ่เกิดบ่ดีคือจังซื้อเขามานะคะ ถ้าเราเก็บพันธุ์พวกนั้นไว้สิได้อยู่เที่ยเดียว นี่ค่ะ เป็นการปลูก ข้างเดียวตลอดชีวิตก็ว่าได้นะคะ ตลอดชีวิตก็ว่าได้ ตัวนี้สิถอนออกเบิดมือนี้นะคะถอนออกเบิดมือนี้ เพราะว่าสิปลูกแปลงเก่าเพิ่นนำ เหลือจากปลูกแปลงเก่าก็สิ เอาไปมัดขายนะคะถอนขายทุกวันเด้อค่ะ ถอนขายทุกวัน ถอนขายทุกวันเด้อค่ะ นี่ก็เหลืออยู่เท่านี้ได้บ่แม่นน้อยเด้อนี่ค่ะ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งฝากไปพูนพุ่นพันธุ์เดียวกันยาวๆเขียวๆพุ่นพี่น้องแนมเห็นบ่ค่ะตลอดแนวเลย พุ่นยาวเลยนะคะ แปลงนั้นงามเฮียงคือกันนะคะมีแต่กอใหญ่ๆต้นใหญ่ๆแบบนี้ล่ะค่ะ บางคนอาจจะว่าใส่ปุ๋ยสูตรใดแม่เพ็ญบ่มีปุ๋ยสูตรนะคะแม่เพ็ญเฮ็ดปุ๋ยใส่เองในฟาร์มเนาะค่ะเพราะว่าเฮาเฮ็ดแบบ อินทรีย์ค่ะอินทรีย์ 100% ในฟาร์มของเฮานี่สิใส่อินทรีย์ 100% เด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ อินทรีย์จากอัน ปุ๋ยทำเองนะคะปุ๋ยทำเองแล้วก็ น้ำหมักขีดนี่เฮาก็ผสมเองหมักเองนะคะหมักไว้หมักจุลินทรีย์ไว้เนาะค่ะ อันนี้ก็ปลูกพ่อแล้วนะคะคุณพ่อปลูกพ่อแล้วพุ่น บักยางก่อใหญ่เลยใส่หลายเด้อค่ะใส่2ต้น2ต้น3ต้นก็มี เพราะว่า พันธุ์เฮามันหลาย ที่นี่นะคะตรงนี้ก็จะปลูกขึ้นฉายโต ตรงนี้มันจะเป็นร่มไม้เนาะค่ะทางฝั่งนี้แม่เพ็ญปลูกต้นไม้ไว้หลายนะคะปลูกต้นไม้ไว้เยอะเลย พอปลูกต้นไม้ไว้แล้วโซนนี้มันจะแดดบ่มีแดดเนาะค่ะบ่มีแดด เป็นพวกหอมนี่เฮาก็จะเอาปลูกแค่ ฝั่งทางนี้เหลือมานี่ห้องหนึ่ง จักศอกนี่พ่อ8 ศอกบ่ ห้องนี่เหลือจากนี่ไปหาโฮมนี่8 ศอก8 ศอกนี่มันเท่าใด4 เมตร4 เมตรนะคะ ห้องละ4 เมตรนะคะ ช่วงนี้เฮาจะปลูกขึ้นช่ายนะคะเพื่อนๆคะ ปลูกขึ้นช่ายขึ้นช่ายจะชอบลมชอบอากาศเย็น ถ้าปลูกในลมนี่เขาสิใหญ่ไวเด้อค่ะ สิใหญ่ไวนี่เฮาก็จะเอาส่วน ข้างนี่มาปลูก ขึ้นช่ายนะคะนั่นตรงนั้นคุณพ่อปลูกบ่จักมือเองนั่น งามแล้ว ปงยอดปงรากเดินรากเดินแล้วนะคะ ปลูกบ่จักมือก็งามอาภาเขาชอบอากาศหนาวนะคะ ถ้าอากาศร้อนก็จะปลูกยากแน่คือกันเด้อค่ะขึ้นช่ายเป็นพืชหรือพืชชอบอากาศหนาวนะคะ เขาชอบอากาศหนาวแห้ง เราสิจงไว้เป็นโซนนะคะโซนฝั่งทางโฮมนี่เราสิปลูกพืชอย่างอื่น เป็นพวกทางได้แดดเราก็จะปลูกพืชที่ ต้องการแสงแดดนะคะ ต้องการแสงแดด ฝั่งทางลมเราก็จะปลูกพืชที่ต้องการลมอยู่ใต้ร่มได้ แล้วก็ใหญ่ไวนะคะ ทุกส่วนทุกอย่างในฟาร์มแม่เพ็ญนี่จะเป็นฟาร์มอินทรีย์ 100% เด้อค่ะเพื่อนๆค่ะเป็นฟาร์มอินทรีย์ จากการ ดูแลอย่างใกล้ชิดเนาะค่ะ ปุ๋ยเฮ็ดเองจาก วัชพืชในฟาร์มของเฮาล่ะค่ะ ปุ๋ยจากฟาร์มของเฮา ปลูกวัชพืชไว้ก็เอามาทำเป็นปุ๋ยนะคะ1 2 3 4 5 6 6แถวค่ะปลูก6แถว ความกว้างของร่องก็สิอยู่ที่เมตร 20เนาะค่ะ ปลูกผักนี่ก็จะเป็น6แถว6แถวพอดีนะคะถ้าปลูกที่กว่านั้นบ่ได้แสง พอบ่ได้แสงพืชเฮาก็สิบ่ใหญ่ ให้ ผลผลิตบ่ดีเท่าที่ควรนะคะ ให้ผลผลิตบ่ดีเท่าที่ควร นี่ปลูก6แถว6แถวหอมกับ6แถวนะคะ หอมกับ6แถวคันสิเอา5ก็สิห่างโพด เอา6นี่ก็สิอยู่วางพอดีนะคะ เพื่อนๆใดสนใจหอมแบ่งเลยก็ทักแม่เพ็ญได้เด้อค่ะแบ่งปันแบ่งขายได้นะคะ แบ่งขายได้สอบถามแม่เพ็ญมาได้นะคะ ตัวนี้ก็จะปลูกขึ้นคือเก่าล่ะให้เขาอยู่คู่กันเด้อพอเนาะให้เขาอยู่คู่กันระหว่างหอมเลย ส่วนทั้งนี้ปลูกขึ้นช่ายทั้งนั้นปลูกหอมไปเลย พื้นที่เฮาต้องแบ่งละบัดนี้ต้องแบ่งเป็นสองจังหวะ สองอย่าง ปลูกเที่ยเดียวแล้วตลอดชีวิต เพื่อนๆก็อย่าทันเอาไปหลายเนาะค่ะเอาไปจักโลนึงก่อนหรือครึ่งโลเอาไปขยายพันธุ์ไว้ก่อนแม่เพ็ญก็ได้มาน้อยเดียวเด้อค่ะตอนช่วงแรกๆอยากได้เขาแห้งอยากได้ค้นคว้าหาแห้ง หาจน สิ่งที่เรารักเราก็เอามาดูแลเขาเขาก็รักเฮาคือกันนะคะเมื่อเฮาดูแลเขาดีใส่ใจให้อาหารเขาดีนะคะเขาก็ให้ผลผลิตเฮาดีจังซี่ล่ะค่ะนี่แต่ละกอ แต่ละกอนะคะ นี่ จริงๆแล้วถ้าถอนขายนี่บ่ต้องให้แก่ถึงขนาดนี้นะคะ อันนี้มันก็ถือขันว่าแก่เพราะว่าเฮาบ่มีเวลา บ่มีเวลาถอนแน่ก็ถอนทุกมื้อนะคะแต่ถอนบ่ได้หลาย ก็เหลือไว้ถ้าปลูกนำนะคะเหลือไว้ถ้าปลูก นี่ก็ได้ขยายพันธุ์เนาะค่ะเนาะได้ขยายพันธุ์ ต้นหนึ่งต้นหนึ่ง ค่ะ เราก็จะถอนออก ถอนออกเพื่อเตรียมแปลงใหม่นี่ โอ้ก่อนนี่ใหญ่แห้ง ใหญ่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆเอาไปปลูกก็สิแบ่งเป็นต้นแบบนี้นะคะเป็นต้น แกะออกเป็นต้นๆนะคะต้นใดเขาติดกันบ่แกะยากกะบ่ต้องแกะนะคะให้เขาอยู่สองต้นไปเลยก็ได้เด้อค่ะ เขาอยู่สองต้นไปเลยก็ได้ เราก็จะเอาหัวเขามาปลูกใส่แปลงนี่แหละให้เขาอยู่คู่กันนะคะ เวลาคนมาเบิงงานในฟาร์มก็จะได้สะออนเนาะค่ะสะออนความงาม สะออนความงามของหอมให้เขาอยู่คู่กันไปนี่แหละสองแปลง นะคะ เป็นตาหนาปลูกมากๆค่ะหนาปลูกแห้งสำหรับ หอมพวกนี้นะคะหอมแบ่งเลย บ่ต้องซื้อพันธุ์ เอาพันธุ์ เก่าเฮานี่แหละถอนออกให้ได้อายุ2 เดือนขึ้นไปเด้อค่ะ2 เดือน3 เดือน ปลูกได้แต่ต่ำกว่านั้นบ่แนะนำนะคะเขาจะบ่ทันแก่ ถ้าหัวแก่ๆขึ้นขั้น2 เดือนขึ้นไปนี่ ปลูกจังได้กะติดนะคะปลูกติดเร็วใหญ่ไวนำ หน้านี้แห้งงามเด้อค่ะหน้าหนาวนี่ งาม หน้าหนาวเขาจะชอบอากาศหนาวเนาะแต่ว่าหน้าแล้งแม่เพ็ญก็ปลูกขายได้ตลอดแล้งเด้อค่ะ ขายได้ตลอดแล้ง ช่วงหนึ่งบางที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาหอมขาดตลาด หอมขาดตลาดเฮาถอนไปขายได้โลละ60-70 บาทโอ้ยนานหนึ่งแม่เพ็ญได้ถึง 4,000 กว่าบาท ความยาวของแปลงแม่เพ็ญอยู่ที่24 เมตรนะคะ24 เมตร ความกว้างก็เมตร 20ถอนขายสนุกสบายม่วนคัก อันน้อยๆก็ได้โลหนึ่งเด้อค่ะมันยาวมันหนักน้ำหนักดีค่ะ หัวเขาก็อ้วน แล้วอยู่ที่เฮานะคะเฮาใส่ปุ๋ยหลายเขาก็งามให้เฮาเนาะค่ะ ปุ๋ยที่ใส่ก็เป็นปุ๋ยที่เฮาปรุงเองทำเองเนาะค่ะ ในฟาร์มของแม่เพ็ญนะคะ เอามาให้เพื่อนเพื่อนเบิงผู้ใดสนใจอยากปลูกก็ทักแม่เพ็ญได้เด้อค่ะ 0857534756 นะคะเฮ็ดเกษตร แบบ พึ่งตนเองง่ายๆนะคะบ่ต้องลงทุนหลาย เฮ็ดแบบเกษตรอินทรีย์มันประหยัดเด้อค่ะยาฉีดก็บ่ได้ซื้อปุ๋ยก็บ่ได้ซื้อ ลงแฮงอย่างเดียวแฮงก็เฮ็ดปุ๋ยนี่แหละค่ะ คือการลงแรงนะคะ ก็ดีกว่าเฮาเอาเงินไปส่งเขาเนาะค่ะ เอามาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเบิ่งนำกันแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ FC ทุกคน ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่เพ็ญในเด้อค่ะ กดกระดิ่งไว้ถ้ารับคลิปหน้าอีกต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมบ่ว่าสิย้อนหลังหรืออันเบิ่งให้ตอนใดกะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ ขอบคุณหลายๆแม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะคะบ่มีหยังสิตอบแทนพี่น้องนอกจากคำว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ ให้ความกรุณาเมตตาเบิ่งคลิปให้แม่เพ็ญเนาะค่ะ สวัสดีค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ